วันนี้ผมอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอ สวัสดีปีใหม่หรือซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กับพี่น้องคนจีนนะครับ ตั้งเมื่อวานนี้กับวันนี้ <coughs> ขอประทานโทษครับ เป็นวันจีนนะครับ ก็มีการ ไหว้พระเฉลิมฉลองกัน ก็ในหมู่คนจีนมากมายนะครับ ก็ขอให้ เฉลิมฉลองกันด้วยความระมัดระวังนะครับ เรื่องอุบัติเหตุนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ครับผมขอ เริ่มต้นด้วยเรื่องของวันนี้ที่เป็นวันเริ่มต้นแห่งการประกาศสงครามกับยาเสพติดนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ไป ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แล้วก็ได้ เชิญชวน พี่น้องข้าราชการ ซึ่งมีการถ่ายทอดไปทั่วประเทศนะครับ ทุกอำเภอนายอำเภอเป็นหัวหน้านายอำเภอเมืองก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าในการประกาศ ที่จะทำสงครามกับยาเสพติดอย่างเต็มที่ ซึ่งเริ่มวันนี้นะครับ ซึ่งก็ ผมขอร้องให้ข้าราชการทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน ใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการ ถ้าหากว่าค้ายาเสพติดหรือไปช่วยผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นการทรยศอย่างต่อชาติอย่างมาก เพราะขณะนี้ยาเสพติดได้ทำลายสังคมไทยอย่างมากนะครับ เข้าไปในหลายครัวเรือนนะครับ คือการทำสงครามเนี่ยมันยังอยู่แถวแนวชายแดนบ้าง หรือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์บางจุดถูกทำลาย แต่วันนี้ยาเสพติดนี่มันเข้าไปแทบจะหลายครัวเรือนมากที่ถูกเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่ป้องกันกันเนี่ย อีกหน่อยอนาคตของชาติเราเยาวชนของเราจะเป็นเยาวชนที่เสื่อมสมรรถภาพอย่างมากนะครับ เพราะว่ายาเสพติด เพราะฉะนั้นเราจะต้องตระหนักในเรื่องนี้และช่วยกัน อย่าคิดว่าเป็นธุระไม่ใช่นะครับ แล้วก็อย่าไปเกรงกลัว เมื่อวานนี้ผมก็พูดกับบรรดากลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้ที่รู้หมดฮะ ว่าในหมู่บ้านนี้คนใครเป็นยังไงรู้หมด และข้อมูลวันนี้เนี่ยเริ่มเข้ามาศูนย์กลางในจังหวัด แล้วก็วางแผนวางยุทธศาสตร์ในการจัดการเครือข่ายกัน3 เดือนนี้ทุกคนต้องทำงานหนักนะครับ คนต้องทำงานหนัก แล้วก็บรรดาธุรกิจเอกชนทั้งหลายอย่าเห็นแก่ตัว อย่าปล่อยให้ธุรกิจแหล่งของท่านเป็นที่เผยแพร่ ยาเสพติด ถ้าท่านปล่อยไว้แล้วก็ ท่านจะรู้เลยว่ามาตรการจะรุนแรงนะครับ ผมเองต้องยอมรับว่าผมจะรุนแรงนะครับนั้นก็ขอให้ทุกคนต้อง ได้ปรับปรุงซะเลิกซะ นะครับ การยึดทรัพย์ก็จะทำอย่างต่อเนื่อง ให้รู้ว่าค้าแล้วเนี่ย อันตรายนะครับ อาจจะถูกยิงตาย อาจจะถูกจับคุกจำคุกประหารชีวิต แล้วก็ทรัพย์สินที่ได้มานึกว่าจะเหลือให้ลูกเมียก็ไม่เหลือนะครับ จะต้องยึดทรัพย์กัน นั้นเราจะใช้มาตรการเด็ดขาด ส่วนข้าราชการนั้นก็ ที่ทำหน้าที่ ปราบปรามจับกุมนั้นเนี่ย ก็จะมีเงินรางวัล เราปรับเงินรางวัลขึ้นมามากขึ้นเมื่อก่อนนี้เรากำหนดว่า เม็ดละ3 บาทแต่ว่าไม่เกิน 200,000 แต่เดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าจับได้มากกว่า 300,000 เม็ดไปเราให้ได้ถึงล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ จับครั้งหนึ่งอาจจะได้ทีละล้านแล้วยึดทรัพย์ได้ก็มาแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้อีกนะครับให้ข้าราชการมีรายได้จากการทำความดี อย่าให้เขาพยายามดิ้นรนขวนขวายหารายได้จากการทำตัวไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องยาเสพติดใน3 เดือนนี้ผมบอกว่าทุกคนจะต้องทำงานหนัก นะครับความรับผิดชอบไม่มีวันพักผ่อน นะครับท่านจะพักผ่อนเหนื่อยพักผ่อนได้แต่พักผ่อนได้เดียวยาว แต่ความรับผิดชอบใน3 เดือนนี้อยู่ 100% ก็ เราจะจัดการไล่ตรวจทำพร้อมกันทั่วประเทศ นะครับ ก็วันนี้เท่าที่ทราบมา ผู้ค้ารายใหญ่บางคนเริ่มหนี เริ่มไปต่างประเทศหนีออกไปข้างบ้านมั่งเพราะว่ากลัวถูกจับตายนะครับ มันก็วันนี้ก็เลย เราลุยกันเต็มที่นะครับไม่มีไว้เลยนะครับขอร้องเลยข้าราชการทุกคนต้องช่วยกันอย่าเอาหูไปนาตาไปไล่ พี่น้องประชาชนด้วยนะครับแจ้งเบาะแสเราจัดการเด็ดขาด ไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น นะครับผมจะปกป้องข้าราชการทุกคนที่ทำดี นะครับไม่ให้ถูกรังแกเด็ดขาด นั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกัน ส่วนบรรดา พ่อแม่ที่ ลูกมีปัญหา ทางราชการก็พร้อมที่จะช่วยกัน นำมา ฟื้นฟูนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขทางกระทรวงกลาโหมเราจะช่วยกันนำ ลูกหลานที่ติดยาหลงผิด เอามาฟื้นฟูซะนะครับเพื่อให้เขา ได้ ตัดขาดให้ได้นะครับถ้าเราปล่อยเขาไว้ยิ่งนานก็ยิ่งแก้ยากนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ได้ให้ความร่วมมือกันในทุกๆมิตินะครับ ครับ ก็ขอเล่าย้อนไปเมื่อคืนวันที่ 29 ครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าที่สุด ใน เรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศ และเรื่องของ วงการทูตนะครับก็คือเหตุที่กัมพูชา ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเองเกี่ยวข้อง ในการแก้ไขเหตุการณ์ตลอดตั้งแต่เหตุการณ์เริ่ม รุนแรง เพราะฉะนั้นผมจะรู้ พัฒนาการดีว่าแต่ละขั้นเนี่ย รัฐบาลกัมพูชาตอบสนองแค่ไหนนะครับ ก็ผมเองต้อง สามารถแทบจะบอกได้เลยว่า เกิดจากการแข่งขันทางการเมืองในประเทศ ของกัมพูชา และหยิบเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องขึ้นมาทำให้เป็นเรื่องเพื่อจะสร้างกระแสความนิยมในการเมือง เพราะพรรคการเมืองในกัมพูชาวันนี้มีเยอะมาก นะครับมีเยอะมาก แข่งขันกัน นะครับเป็นประชาธิปไตยเพื่อตัวเองเป็นส่วนใหญ่ แข่งขันกันเต็มที่แล้วก็พยายามจะสร้างเอากระแสชาตินิยม มาให้เกิดความ ความนิยมให้กับพรรคตัวเอง แต่ว่าเป็นวิธีการที่แย่มากนะครับ จนทำให้ เรื่องไม่จริงถูกกุข่าวขึ้น นครวัด ไม่เคยมีใครคิดและไม่มีใครพูดเลย ว่าเป็นของไทย ไม่มีใครคิดก็คงไม่มีใครกล้าจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะครับมันเป็นประวัติศาสตร์ช้านานใครก็รู้ ก็ปรากฏว่าสร้างเรื่องไม่เป็นเรื่องให้เป็นเรื่อง และเผาสถานทูตไทย เผาร้านค้า เผาโรงแรม สิ่งที่แย่ก็คนไทยหนีกระเจิดกระเจิงกัน ไปอยู่มุมนั้นมุมนี้วิ่งหนีโดนไฟลวกก็มีตกลงมาแข้งหักขาหัก มีสารพัดอย่างหลบไปหนีในอุโมงค์7 ชั่วโมงสำลักควัน วิ่งออกมาจะมาวิ่งออกมาหนีออกมา โดนวิ่งราวกระเป๋าอีก เป็นอะไรที่มันเหมือนกับภาวะที่มันแย่มากของพี่น้องคนไทยที่อยู่ในกัมพูชา ผม ต้องขอเรียนว่า เมื่อผมรู้ข่าวตอนซึ่งจริงๆแล้วผมยังเสียดายว่าผมรู้ช้า ทูตแจ้งให้ผม โทรศัพท์ถึงผมตอน6 โมง ตอนใกล้ๆ6 โมง ผมติดต่อนายกฮุนเซนได้ตอนประมาณ6:05 น.ผมโทรไป ผมก็บอกเขาว่า ทำไมปล่อยปละเรื่องนี้ทำไมไม่เอาทหารออกมา ทำไมทำให้สถานทูตเราถูกบุกขนาดนี้ นี่คนมันกำลังจะปีนขึ้นสถานทูตปีนรั้วแล้วนะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการ แต่ว่า ก็ช้ามาก ทุ่มหนึ่งทหารก็ไม่ไปเลยครับมีแต่ตำรวจ ที่ทำงานไม่เข้มแข็งเหยาะแยะเหยาะแยะ ผมก็เลย ต้องโทรกลับไปหาคุณเซนตอมท่านนายกคุณเซนตอมไม่ได้ครับ พอดีบังเอิญผมได้พูดกับรัฐมนตรีของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่กับรัฐมนตรีอดิศัยพอดี ผมเลยต้องบอกว่าภายใน1 ชั่วโมงนี้ท่านโทรไปบอกนายกคุณเซนเดี๋ยวนี้เลย ภายใน1 ชั่วโมงนี้ท่านคุมสถานการณ์ไม่ได้ถ้าบุกเข้าไปสถานทูตไทย ผมจะส่งคอมมานโดไป ผมก็เลยโทรศัพท์ไปสั่งผบ.ตร.ให้เตรียมคอมมานโดค่ายนเรศวร เพราะว่าอาจจะต้องโดดร่มลงในสถานทูตเพื่อปกป้องชีวิตของเจ้าหน้าที่สถานทูตเรา พอปรากฏว่า 2 ทุ่มฮะ ผมโทรไปอีกที โทรหา ใครก็ไม่ได้ละโทรหาทูต ทูตบอกว่าทูตหนีออกมาได้แล้วปีนรั้วด้านหลังของสถานทูตออกมาเจ้าหน้าที่สถานทูตหนีออกมาหมดแล้ว หนีออกมาได้แล้วปลอดภัยแล้วเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องส่งคอมมานโดเข้ามา ผมก็เลยไม่ได้ส่ง ผมก็นึกว่าไม่มีอะไรละ พอดีผมมีรายการ ไปงานการกุศล พอ4 ทุ่มฮะ ผมลงมาจากงานพับ เจ้าหน้าที่มารายงานว่าขณะนี้โรงแรมประเทศไทยของที่เป็นของคนไทย ถูกเผาไป2 โรงแรม ผมบอกว่าผมรับไม่ได้แล้วเรียกประชุมฉุกเฉินเดี๋ยวนี้เลยเชิญผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดไปประชุมที่ทำเนียบ รวมทั้งสภาความมั่นคง ผมก็เรียกประชุม ผมขอชมเชยผู้บัญชาการเหล่าทัพครับ รวมทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งมีภาวะความพร้อมภาวะผู้นำมีความ มุ่งมั่นพร้อมปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็การเตรียมพร้อมของเหล่าทัพถือว่าดีมากครับ พอเราประชุมกันสักเดี๋ยวหนึ่ง ก็ผมก็สั่งบอกว่า หนึ่งผมให้เรียกทูตกลับ สองผมจะส่งทูตกัมพูชากลับประเทศ ภายใน24 ชั่วโมง ก็ ทางกระทรวงต่างประเทศก็ บอกว่าก็ถือว่ารุนแรงมากผมบอกว่าเรื่องมันแรงก็ต้องแรง ในที่สุดก็ทุกคนก็ตกลง นะครับ ทางผู้บัญชาการเหล่าทัพผมบอกว่าผมจะอพยพผู้คนเดี๋ยวนี้ เขาบอกว่าสนามบินปิดหมดละไฟปิดหมดเรียบร้อย ผมบอกว่าแล้วประชาชนเราเป็นยังไงก็เช็คกับท่านทูตตลอด พอดีระหว่างนั้นรัฐมนตรีกลาโหมโทรเข้ามา คือเตียบัน รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา พอโทรเข้ามาเราก็เลย ผมก็เลยว่าไป บอกว่าเราเรียกขอทหารตั้งแต่คืนวันที่28ก็ไม่ให้เรา บ่ายวันที่29เราเรียกอีกก็ไม่ให้เรา ระหว่างนั้นเราทำก็ไม่ให้เรา มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถ้าคุณไม่ปกป้องสถานทูตที่อยู่ในประเทศคุณไม่มีใครอยากไปไม่มีสำนักงานทูตอยู่ในประเทศคุณหรอก เพราะไอ้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องเสียหายระหว่างประเทศสูงมาก ท่านฮุนเซนขอพูดผมก็ว่าไป ว่ากัน3 รอบผมบอกผมจะตัดสัมพันธ์ เขาก็พยายามขอร้องนะครับขอร้องแล้วขอร้องอีกผมก็บอกว่าเอาล่ะผมจะลดความสัมพันธ์เหลือระดับอุปทูต เพื่อให้เปิดช่องทางในการพูดจากัน แต่ว่าหนึ่งคุณจะต้องอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น สองต้องจับกุม ตัวหลักๆในการปลุกปั่นทั้งให้ผม สามเนี่ยคุณจะต้อง ผมใช้ภาษาว่า remedy ก็คือคุณจะต้องชดใช้ เขาก็เลยออกจะตอบวันนี้ตอนนี้ตอบจดหมายมาแล้วนะครับว่า เสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยินดีชดใช้ไม่มีเงื่อนไขพร้อมจะตั้งกรรมการร่วม ระหว่างไทยกับกัมพูชาในการสำรวจความเสียหาย แล้วก็จะรีบจับกุม คน มาลงโทษซึ่งขณะนี้เขาจับกุมผู้นักศึกษาก่อจลาจลมาได้100 กว่าคน นะครับแต่ว่าตัวหลักๆยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ซึ่งก็ เราขณะนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาจะส่ง รัฐมนตรีต่างประเทศของเขามาพบผม นำหนังสือแสดงความเสียใจขอโทษและพร้อมรับเงื่อนไขจากนายกฮุนเซนมาให้ผม แล้วก็จะขอเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเพื่อกราบ บังคมทูล กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ผมกำลังพิจารณากับกระทรวงต่างประเทศอยู่นะครับ ก็หลังจากที่ผมประชุมอยู่เนี่ยผู้บัญชาการเหล่าทัพก็ขอแยกไปอีกห้องหนึ่ง เพื่อไปตรวจความพร้อม ผมบอกว่าต้องคิดด้วยว่าถ้าจำเป็นเนี่ยนะ อาจจะต้อง เครื่องบินอาจจะต้องร่อนลง ถึงแม้สนามบินปิด เพราะเราสามารถทำได้ เราจุดพลุจุดอะไรได้ ก็ปรากฏว่า ก็ไปคุยกันแล้วก็พอดี ทางทูต ไทยประจำกัมพูชาก็โทรเข้ามา ทางพี่น้องหลายคนโทรเข้ามา เราก็รู้ว่าโอเคทุกคน ไม่เป็นไรตี 5ไหวอยู่ ถ้าไปตอนนี้อาจจะอันตรายเพราะมันมืดกว่าจะไปขึ้นเครื่องบินได้ ทุกคนเราก็เลยสรุปกันก็วางแผนว่า จะนำเครื่องบิน 430 พร้อมกับคอมมานโด อีกจำนวนหนึ่งนะครับก็เราส่งคอมมานโดไปรวมกันว่า80 คนแล้วส่งรถหุ้มเกราะแล้วติดเครื่องบินไปเพื่อเตรียมว่าจำเป็นก็ต้องลุยกันตอนเอาคนเรากลับ ก็ปรากฏว่าทุกคนก็ยอมครับ ยอมกันว่าเราจะวางแผนกันอย่างนี้ตอนเช้า ตี 5ก็จะโทรท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะขอยืนยันกับผมอีกครั้งว่าจะให้เริ่มปฏิบัติการตามแผนหรือไม่ ตี 5ท่านโทรมาผมก็บอกว่า ท่านบอกว่าจะขอขึ้นเครื่องบินขอขึ้นเพราะว่าจะไปถึงที่กัมพูชาฟ้าสางพอดีจะได้รับประชาชนกลับมาซึ่งขณะนั้นตี 5ครับมีคนไทยไปอยู่ที่สนามบินแล้ว400คน ซึ่งผมพูดกับนายกฮุนเซนว่าต้องคุ้มครองคนไทยให้ขึ้นเครื่องบินอย่างปลอดภัย ซึ่งเขาก็มาคุ้มครองให้ครับแล้วก็พาขึ้นเครื่องบินมาอย่างปลอดภัยเราก็เอาเครื่องบินไป5ลำลำแรกก็มาถึงที่นี่กรุงเทพ 8:05 น.ผมก็ไปรับ เอาคนป่วยเข้ามาแยกคนป่วยไปส่งโรงพยาบาล ก็ปรากฏว่าทุกคนก็ปลอดภัยเรียบร้อยอันนี้สิ่งที่ดีใจอย่างหนึ่งก็คือไม่มีพี่น้องคนไทยเสียชีวิตเลยนะครับมีบาดเจ็บ เล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่จะบาดเจ็บมากก็มีไฟลวกครับ ขาหักนะครับที่มากหน่อยนอกนั้นก็เล็กน้อยไม่กี่คนครับ แต่ที่แย่ก็คือว่า สภาพที่การอุ้มลูกเล็กเด็กแดงตัวเล็กนิดเดียว ขึ้นเครื่องบินทหาร หนีความจลาจลมานั้นเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจและน่าสงสารที่สุด เพราะแต่ละคนที่มีลูกตัวเล็กๆนั้นกำลังคิดจะไปตั้งเนื้อตั้งตัวหาช่องทางต่อสู้ชีวิตไปเปิดร้านค้าเปิดอะไรหาเงินเพื่อที่จะสร้างครอบครัวครับ แต่พอเมื่อเจอภาวะอย่างนี้เนี่ยมันขวัญหนีหมดใจหนึ่งก็ห่วงทรัพย์สินตัวเองอีกใจหนึ่งก็ถามว่าเอ๊ะแล้วตัวชีวิตจะทำยังไงต่อเพราะชีวิตกำลังต่อสู้ นั่นสิ่งที่ไม่ควรเกิดก็เกิดเพราะเรื่องของการเมืองที่ แย่มากนะครับ หวังผลทางการเมืองไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าประเทศจะเสียหายนั่นประเทศเสียหายนะครับไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวตัวประเทศเขาจะเสียหายมากซึ่งเป็นสิ่งที่การเมืองแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์กับใครเลยนะ ก็ ใน ก็ต่างประเทศก็ตอบสนองเรื่องตอบโต้เรื่องนี้พอสมควรนะครับทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ก็ออกแถลงการณ์นะครับ ประณามการกระทำเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่ ใช้ไม่ได้แล้วก็จะต้องรีบแก้ไขปัญหาด้วยเร็วแล้วก็ต้องสอบสวน ต้องทำการสอบสวน และนำความทำความสงบเรียบร้อยคืนโดยเร็วและถือว่าเป็นการผิด สัญญาเจนีวานะครับซึ่งจะต้อง ดูแลสถานทูตกันนะครับอันนี้ก็จะต้องมีการแก้ไขทางจีนก็ได้เชิญรัฐมนตรีเชิญ ทูตของไทยกับกัมพูชามาอยากให้แก้ไขปัญหาเร็วๆนะครับหันหน้าเข้าหากันความจริงแล้วเรากับกัมพูชาความสัมพันธ์ถือว่าดีมาก แต่ไม่น่า มีเรื่องของการเอาเรื่อง ที่ไม่เป็นเรื่องมาโกหกกุข่าวเพื่อหวังคะแนน การเลือกตั้งภายใน จนทำให้มันเลอะเทอะขนาดนี้เสียหายมากเสียหายประเทศเขาด้วยเสียหายเราด้วยครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็ถ้าคำตอบยัง ไม่ดีเราก็ต้องคงต้องรอ นะครับพี่น้องที่อยู่ชายแดน ต้องอดทนครับ อย่าไปเพิ่งมาร้องโวยวายว่าขายของไม่ได้ เพราะว่าคนที่อยู่ในกัมพูชานั้นถูกไฟไหม้บ้างบาดเจ็บบ้าง อยู่ในพนมเปญนะฮะหนีกระเจิดกระเจิงมาอย่างเงี้ยขวัญเสียกันหมดเพราะฉะนั้นก็ ถ้าหากว่าเรา ยังถึงเวลาว่าก็ จะอดทนไม่ได้อย่างนี้มันเสียการเจรจาหมดครับต้องใจเย็นนะครับเรารัฐบาลจะทำให้ดีที่สุดนะครับ จะต้องรักษา อธิปไตยศักดิ์ศรีผลประโยชน์ของประเทศไปพร้อมๆกันครับ ครับก็ ใน สัปดาห์ที่ผ่านมาก็งานเยอะมากหลายเรื่องครับผมจะเล่าให้ทีละเรื่องก่อนจะเล่าก็มีอีกเรื่องครับเรื่อง ตัวเลขทางเศรษฐกิจยังไม่ออกนะครับแต่ว่าของตัวเลขที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเมื่อวานนี้ น่าสนใจหลายเรื่องครับ ก็ตัวเลขของการส่งออก เฉพาะเดือนธันวาคม เราตัวเลข โตนะครับโต 10% 10.3% ส่งออกนะครับ ก็ทำให้เรามี ดุลการค้าเป็นบวก421ล้านเหรียญก็คงประมาณ 16,000 กว่าล้านบาท 17,000 ล้านบาทนะครับ ขณะนี้ ตัวเลขของการส่งออกเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาโตรวมกันก็ประมาณเฉลี่ยประมาณ 15% นะครับก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่ดี ถ้าตัวเลขออกมาอย่างนี้ไตรมาส 4คือไตรมาส 4ของปี 45ที่แล้วนะฮะซึ่งตัวเลขทางการยังไม่ออกน่าจะสูงครับ เพราะฉะนั้นยังไงยังไงปี 45 นั้น GDP ประเทศน่าจะโตถึง 5% แต่ที่น่าสนใจครับขณะนี้ก็ เงินทุนสำรองของประเทศนะครับ มีถึง 39.4 พันล้านเหรียญสหรัฐ ใกล้จำนวนที่เราเคยมีมากสูงสุดมาแล้ว แต่ว่าวันนี้หนี้เราลดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เรื่องการใช้หนี้ IMF นี่สบายมากครับ มีปริมาณเรามีเงินมากเพียงพอที่จะใช้หนี้ IMF ได้อย่างสบายนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องวิตกในเรื่องนี้นะครับ ก็ เท่าที่ดูแล้วก็คิดว่าเศรษฐกิจน่าจะไปได้ดีต่อสิ่งที่เป็นกังวลวันนี้คือราคาน้ำมันครับ ที่พุ่งสูงขึ้นเนื่องจาก ปัญหาความขัดแย้งในเวเนซุเอลาซึ่งไม่ได้ผลิตน้ำมันออกมาสู่ตลาดวันละ2ล้าน ตันไอ้2ล้านบาร์เรลแล้วก็ยังมีเรื่องของ สงครามที่ใกล้จะเกิดนะครับแต่ว่าวันนี้หลายประเทศตุนน้ำมันไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า สินค้าราคาน้ำมันที่จะขึ้นเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยก็คงจะไม่นานนะครับขออดทนกันนิดนึง พี่น้องถ้าผู้ผลิตทั้งหลายถ้าทนได้ก็ขอกรุณาเห็นแก่คนทั่วไปนะครับอดทนกันนิดหนึ่งในภาวะนี้เชื่อว่าราคาน้ำมันจะสูงอยู่ไม่นาน เมื่อวานนี้ผมก็ได้สั่งรัฐมนตรีพลังงานให้เอาตัวเลขทั้งหมดเรื่อง กองทุนที่ติดลบเรื่องอะไรต่ออะไรเอามาให้ผมดูให้หมดนะครับเพื่อผมจะดูว่าผมจะบรรเทาอย่างไร ในวันจันทร์ก็จะคุยกันในเรื่องนี้อีกทีครับ ครับก็ ผมไปประชุมเร่งรัดการก่อสร้างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้นะครับ ก็ชัดเจนครับว่า ทุกฝ่ายทั้งผู้รับเหมา ทั้ง ส่วนราชการทั้งรัฐวิสาหกิจที่ทำทั้งหลายที่ ติดขัดกันมีปัญหาตกลงใจกันไม่ได้11เรื่องผมตัดสินใจให้หมดเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการหลายแห่ง และส่วนราชการกับเอกชนด้วยอะไรด้วยมีระเบียบมีกติกาอะไรมากมายทุกคนก็ ไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าบางที ไม่ชัดเจนหรือว่าบางทีก็เรื่องมันไม่แน่ใจนะครับทั้งหมดก็11เรื่องสำคัญนะครับ ผมก็ตัดสินใจ ร่วมกับคณะกรรมการทั้งหลายในที่ประชุมเมื่อวานนี้ไปเรียบร้อยนะครับก็ทำให้การก่อสร้างต่อไปก็คงจะสะดวกขึ้นและที่เรื่องการก่อสร้างมันต้องเร่งรัดขึ้นผมก็เลยประชุมแทนที่3เดือนหน ก็จะเป็นเดือนเว้นเดือนเพราะที่ผ่านมานี่4เดือนถึงจะประชุมมันนานไป นะครับนี่จะประชุมเดือนเว้นเดือนละ เราจะกำหนดว่า29กันยานะครับ48เป็นวันที่ไกลที่สุดแหละนะครับที่จะให้เครื่องบิน ลำแรกพร้อมผู้โดยสาร เปิด แล่นลง เปิดบริการอย่างเป็นทางการเป็นและเปิดต่อเนื่องเลยไม่ใช่เปิดเพื่อทดลองเปิดจริงๆใช้งานจริงเลยเนี่ยไม่เกิน29กันยา48แต่ว่าพยายามจะทำให้เร็วกว่านั้น แต่ว่าการก่อสร้างหลักๆเนี่ยโดยเฉพาะอาคารผู้โดยสารอาคารท่าเทียบเครื่องบินเนี่ยเทียบเครื่องบินเนี่ยนะฮะ จะพยายามให้เสร็จ สิ้นปี47นะครับจะพยายามให้เสร็จสิ้นปี47นะครับนอกนั้นก็จะเป็นงานตกแต่งภายในงานอะไรต่ออะไรแล้วก็ทดลองระบบ เอาเครื่องบินทดลองขึ้นลงอะไรต่ออะไรไปจนพักหนึ่งนะครับ 5-6 เดือนเพื่อให้ 5-6 เดือนนี้ระบบทุกอย่างสมบูรณ์แล้วค่อย ย้ายการ ปฏิบัติการที่ดอนเมืองมาที่สุวรรณภูมิเลยนะครับซึ่งจะไม่เกิน29กันยายน48นะครับอันนี้ก็ เรียนพี่น้องว่าการก่อสร้างช้าไปนิดหน่อยแต่ว่าเร่งได้เพราะว่า ข้อขัดข้องระหว่างหน่วยงานก็ได้รับการแก้ไขนะครับ ส่วนเส้นทางที่จะเข้าไปสู่สุวรรณภูมินั้นเนี่ยเราก็จะปรับเส้นทาง ทั้งด้านถนน มอเตอร์เวย์นะครับก็จะขยายถนนจาก4ช่องเป็น8ช่องเพื่อเข้าออกได้สะดวกขึ้น และส่วนด้านทางด่วนบางนาตราดตรงนั้นก็กำลังเร่งทำถนนจากเชื่อมจากบางนาตราดเข้ามา แล้วก็จะเร่งทำถนนที่เราเรียกกัน S1 นะครับยกระดับตรงทางด่วนขั้นที่1บางนา ตรงนั้นบางนาดินแดนตรงนั้นนะครับมาเชื่อมกับบางนาบางปะกงนะครับก็อนุมัติงบกันไปเรียบร้อย ก็คิดว่าก็ถ้าสิ่งเหล่านี้เสร็จก็จะช่วยการจราจรในกรุงเทพในภาพรวมด้วยนะครับก็จะเร่งให้เสร็จภายในปีกว่าๆนี้ครับนะครับ ครับก็ มีอีกเรื่องครับผมได้ประชุมคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครั้งที่1นะครับกรรมการนี้เพิ่งตั้งมาก็มีรัฐมนตรีหลายคน ก็มีผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับ ก็มีกรรมการประเภทเดียวกันนี้อีกคณะหนึ่งคือคณะกรรมการเพื่อปรับปรุงศักยภาพการแข่งขันของประเทศนะครับ ก็ คณะกรรมการทั้งสองคณะผมนั่งเป็นประธาน เพราะผมต้องให้มั่นใจว่าเราจะพัฒนาศักยภาพการแข่งขันเราจะพัฒนาเราเนี่ยความยั่งยืนต้องมีด้วยเพราะฉะนั้นต้องให้สมดุล เหมือนร่างกายเราเนี่ยครับถ้าเราพัฒนาแต่ละส่วนของร่างกายเนี่ยไม่สมดุลกันมันก็ จะเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้มีความสมดุลกันทุกท่าน ความสมดุลนั้นก็จะมองทั้งปัญหาเรื่องของนิเวศนะครับปัญหาสังคม นะครับปัญหาเศรษฐกิจต้องมองไปพร้อมๆกันให้เกิดความยั่งยืนให้ได้นะครับ ก็ได้วางกรอบวางหลักวิธีคิด ซึ่งในรายละเอียดบางส่วนก็จะต้องกลับไปถึงการพัฒนาลุ่มน้ำ การฟื้นธรรมชาติฟื้นป่าการรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับการสร้างความสมดุลของสังคมเมืองสังคมชนบทอะไรทำนองนี้นะครับก็สรุปแล้วว่าให้เรียนว่า ขณะนี้รัฐบาลได้มองทุกมิติ เพื่อให้การบริหารประเทศนั้น ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับความสมดุลที่ยั่งยืนไปด้วยนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลได้มองมิติเหล่านี้ไว้ให้ได้ครบถ้วนแล้วแต่การทำงานแน่นอนครับหลายเรื่องต้องใช้เวลาบางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลา7 ปี 10 ปี ซึ่งในอดีตเนี่ย จะไม่ค่อยมีการ มองอะไรยาวเพราะเนื่องจากว่าการเมืองไม่มั่นคงแต่ใน รัฐบาลนี้ในช่วงนี้ ประเทศไทยมีการเมืองที่มั่นคงและต่อเนื่องก็สามารถที่จะมองปัญหาระยะยาวนะครับซึ่งผมเองก็ย้ำตลอดเวลาว่าผมจะไม่ให้เหตุผลทางการเมือง มาทำลาย วิสัยทัศน์ระยะยาวของประเทศเด็ดขาด ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถบริหารประเทศ ให้ก้าวหน้าถูกทางนะครับเพื่อให้ สู้กับเขาได้ จะทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีแต่ปัญหาทางการเมือง ครับเมื่อวานนี้เช่นกันครับผมได้ร่วม ได้เลี้ยงนะฮะ ต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีอินเดียมาทานอาหารเช้ากับผมที่ห้องทำงานเพราะว่า อยากจะพูดคุยกันเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์อินเดียกับเราเป็นพิเศษขึ้น เพราะว่าอินเดียกับเรากำลังอยู่ระหว่างการเจรจาการค้าเสรีกันอยู่นะครับ ก็ผมก็เร่งรัดในเรื่องนี้และทางนายกอินเดียกับผมก็ คุ้นเคยกันดีและรองนายกคนนี้เป็นผู้ที่มีความสำคัญในรัฐบาลมากนะครับเขาดูแลงานทางด้านความมั่นคง ก็มาถึงเมืองไทยก็อยากจะ สร้างความสัมพันธ์ให้เป็นสถาบัน นั่นก็คือมีการตั้ง คณะกรรมการ ร่วม ในการแก้ปัญหาหรือในการ กระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระหว่างไทยกับอินเดียขึ้นนะครับซึ่งทางเราก็จะให้เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธาน ก็จะมีการ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับวางแผนร่วมกันทั้งเรื่องการก่อการร้ายทั้งเรื่องของความมั่นคงในภูมิภาคนะครับที่ไทยกับอินเดียก็จะ ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเราค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์จริงแต่ห่างเหินกันไปหน่อยตอนนี้การใกล้ชิดก็จะมีทั้งมิติของเศรษฐกิจ และมิติของความมั่นคงไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก็มีนายอับดุลลาทามุกิ นะครับซึ่งเป็น ประธานสภาผู้แทนราษฎรสิงคโปร์ก็มาพบ ก็ดีใจมากที่เห็นการประชุม ระหว่างผมกับนายกรัฐมนตรีโกจกตงที่ภูเก็ตเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ได้เนื้อหาที่เป็นยุทธศาสตร์ร่วมของภูมิภาคอยู่มากมายนะครับ ที่อีกคนหนึ่งครับนายมิโตยุกิโอกะ ซึ่งเป็นประธานบริษัทซูมิโตโมประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เข้าพบ พร้อมกับ ตัวผู้จัดการใหญ่ ของ เคเบิลทีวีในเครือเขานะครับชื่อ Jupiter Shop Channel ซึ่ง Jupiter Shop Channel เนี่ยได้ทำการ โฆษณาสินค้าไทยที่เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นไทยเดย์ ก็เอา สินค้าไทยเนี่ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยไปขายที่ญี่ปุ่นผ่านการโฆษณาในไอทีวีช้อปปิ้งเนี่ยนะครับ ทำไป3 ครั้งครั้งหนึ่งขายได้ประมาณเกือบ40 ล้านบาทครับ นะครับแล้วตอนนี้เขาก็จะทำอีกนะครับเขาก็มาดูสินค้าเราหลายตัวเขาชอบแล้วก็เขา จะช่วยขายให้เรานะครับอันนี้ก็จะทำให้เรามีช่องทางในการขายสินค้ามากขึ้นนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีครับ ครับก็ วันนี้ผมก็คง เล่าให้พี่น้องฟังหลายเรื่องนะครับ ก็เรื่องกัมพูชานั้นก็เราจะตั้งกรรมการขึ้นมานะครับก็มี กระทรวงต่างประเทศกรมโยธาธิการสำนักข่าวกรองแห่งชาติตัวแทนสภาหอการค้า แล้วก็ทางสำนักส่งเสริมการลงทุน นะครับแล้วก็เราจะมี ผู้ให้ความคุ้มครองเราเข้าไปด้วย นะครับมี security ของเราเข้าไป แล้วก็จะเอาเครื่องบินไปเพื่อไปสำรวจ ไปสำรวจความเสียหาย ไปสำรวจความเสียหายและเพื่อจะได้พูดจากันแก้ปัญหากันนะครับ ก็ ตอนนี้เราไม่ให้ทางเจ้าหน้าที่ของ กัมพูชาเข้าในสถานทูตเรา นะครับเพราะว่าเราจะต้องดูแลต้องอะไรหลายเรื่องเอกสารเรื่องอะไรต่ออะไรเราต้องดูเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปดูแลสถานทูตก่อนนะครับ ก็จะไปดูเก็บทรัพย์สินไปตรวจอะไร ครับก็เลยเรียนพี่น้องประชาชนว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น รัฐบาล จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และก็ จะ เจรจาแก้ปัญหา แล้วก็ถ้าหากว่าทุกอย่างถูกเรียบร้อยแล้ว ความสัมพันธ์นั้นเราแน่นอนเราอยากให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อไป แต่ว่าก็ คงจะต้องให้กัมพูชา รับผิดชอบอะไรให้เรียบร้อยเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นอีก ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายมากนะครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งที่ได้ติดตามรับฟัง รายการ นี้มาทุกๆวันเสาร์นะครับแล้วก็ขอให้พี่น้อง โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องที่กำลังเฉลิมฉลองวันนี้ตรุษจีนนะครับขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าขอให้พี่น้องคนไทยประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ